ข้าอกตัญญู ทำให้ท่านเป็นห่วง
นั่งลงสิ มาจ้ะแม่ป้อนเอง
ข้ามิกล้าลำบากท่าน
ลูกแม่ เวลาเราคุยกันต้องเหินห่างขนาดนี้เชียวเหรอ
ข้า เอ่อข้า เอ่อ
<laughs> มาลูก ชิมฝีมือแม่สิ อืม อืม อร่อยไหม <laughs> ลูกแม่ หลายปีมาเนี่ย แม่อารมณ์ร้อน เจ้าคงลำบากใจ แม่ไม่เคย ทำกับข้าวให้เจ้า ไม่เคยป้อนข้าวเจ้า มีแต่น้าปิงที่ทำแทนแม่ แม่ไม่ใช่แม่ที่ดีเลย เจ้า เกลียดแม่ เกลียดแม่ใช่ไหม
ไม่ ท่านแม่ดีกับข้ามากใจข้ารู้ดี
เจ้าคิดว่าแม่ทำดีกับเจ้าจริงเหรอ
ท่านแม่เข้มงวดกับข้า เพราะหวังดีกับข้า ทำไมข้าจะไม่เข้าใจท่าน
ดีจ้ะ ดีมาก เจ้าไม่เกลียดแม่ <laughs> งั้นจงไปจากผาอเวจีซะ เจ้าจะได้ไม่ต้องเสียใจอีก
องค์หญิง
ท่านแม่ ท่านหมายความว่ายังไง
แม่บอกว่า นี่คือมื้อสุดท้ายของเจ้าที่ผาอเวจี จากนี้ไป เจ้ากับข้า ผาอเวจี และสามีข้า ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าอีก
ท่านแม่
เออคุณชายฮะ
ข้ารู้ว่าข้ามันไม่ดีท่านแม่ได้โปรดลงโทษแต่อย่าไล่ข้าไปเลยข้าขอร้อง
ทำโทษเจ้ามีประโยชน์อะไรข้าทำโทษเจ้ามากี่ปีแล้ว ถึงตอนนี้เจ้ายังจะล้างแค้นให้พ่อไม่ได้ แม้แต่ฆาตกรคือใครเจ้าเองก็ยังไม่รู้ ข้ามิอาจทนเจ้าได้แล้ว ลูกแม่ ความรับผิดชอบนี้เจ้าไม่สมควรแบกแล้ว
ฮะคุณชายคุณชาย
ท่านแม่ ให้เวลาข้าอีกหน่อยข้าต้องหาตัวคนร้ายและฆ่ามันด้วยมือของข้าให้เวลาข้าอีกหน่อยเถอะ ท่านแม่
ข้ารอเจ้ามายี่สิบกว่าปีแล้วกว่าเจ้าจะฝึกเพลงดาบอักษรสิบพิฆาตได้ และเจ้าก็ไม่เคยดูแลตัวเองให้ดีเลย ทำตัวเองบาดเจ็บจนเจียนตายแบบเนี้ย แล้วจะใช้พลังอักษรสิบพิฆาตได้ยังไงอยากรู้นะจะล้างแค้นให้ท่านพ่อได้หรือเปล่าข้าจะเก็บเจ้าไว้ทำไมล่ะ
ไม่ ข้าทำได้วรยุทธ์ข้าไม่ได้สูญไปข้าสามารถใช้เพลงดาบได้ข้าจะทำให้ท่านดูเออเออ
ฮะคุณชาย
เออ
คุณชาย
เออ
ช่างเถอะ
เออ
เจ้าน่ะทำไม่ได้แล้ว หากเจ้าไม่อาจใช้เพลงดาบสิบพิฆาตได้แล้วจะล้างแค้นได้ยังไงกันและสมควรจะเป็นลูกของหยางฉางเฟิงอีกเหรอ
ข้าทำได้ ขอร้องล่ะให้เวลาข้าหน่อยข้าจะฝึกให้ได้ข้าต้องฝึกให้ได้
องค์หญิง
เจ้าทำไม่ได้หรอก พ่อเจ้าเป็นคนกล้าหาญเหตุใดถึงมีลูกชายเช่นเจ้า ข้าจะบอกให้ เจ้าไม่เหมาะจะเป็นลูกของหยางฉางเฟิง จากวันนี้ไป เมื่อเจ้าไปแล้ว ห้ามพูดว่าเจ้าคือโป้อังเสา และห้ามบอกใครได้ว่าเจ้าเป็นลูกของหยางฉางเฟิง
เพราะอะไร ท่านแม่เพราะอะไรกัน
ข้าไม่เคยมีลูกชาย ที่น่าขายหน้าเช่นนี้ จำไว้ สามีข้าข้าล้างแค้นเองจากนี้ต่อไป เจ้าไม่เกี่ยวข้องกับเราอีก
ไม่ ข้าเป็นลูกท่านเป็นลูกของหยางฉางเฟิง
เจ้าไม่ใช่ลูกข้า ข้าไม่มีลูกเช่นเจ้า ข้าเห็นเจ้าแล้วมันเห็นความผิดหวัง ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปเหรองั้นข้าไปเอง
ไม่
อย่านะ
ไม่ ไม่ไม่นะ
เจ้าอยากจะอยู่ที่นี่เพื่อมองดูข้าตายใช่ไหม
ไม่นะ ข้าไปแล้ว
ฮะคุณชาย องค์หญิง เมื่อกี้ยังดีๆอยู่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ เพราะอะไรกัน
หุบปากเดี๋ยวนี้ ข้างนอกหนาวมาก เด็กคนนั้นยังบาดเจ็บ จะให้เขาไปแบบนี้ไม่ได้ รีบเอาไปให้เขา
อ๋ออ๋อได้ค่ะ
ลูกแม่ ไปเถอะลูก ไปซะให้ไกลๆ ไปให้ไกลแสนไกล อย่าได้กลับมาอีก แม่อยากให้เจ้าอยู่รอดปลอดภัยนะลูก แม่ขอโทษด้วย แม่ไม่สามารถที่จะทำร้ายเจ้าได้อีกแล้ว ลูกแม่